สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นะครับผมโอ้ยครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับหลังจากที่นะครับที่ผ่านมานะครับ อ่าผมได้ลงคลิปนะครับการฝึกกระโดดฟาดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองฝึกนะครับฝึกเสิร์ฟนะครับฝึกอ่า เสิร์ฟหลังคอร์ตนะครับโดยที่แขวนแล้วก็นะครับไว้ข้างบนแล้วก็ฝึก ยกขานะครับ ฝึกยกขาฝึกฉีกขาเรื่อยๆนะครับ ก็ หลังจากที่ผมไม่ได้ไปเตะตะกร้อที่ไหนนะครับก็ระหว่างนั้น ผมก็จะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถึงไม่ได้ไปเตะก็ต้องฝึกนะครับตอนนี้ผมก็อยู่แบบหลังบ้านนะครับนี่ครับผมใช้ตรงสวนนี่ครับ เล็กๆหลังบ้านเนี่ยที่ปลูกต้นหมกต้นไม้นี่นะครับแล้วก็ราวตากผ้านี่นะครับ ผมเอามาทำที่เป็นที่แขวนแล้วก็นะครับแล้วก็ฝึกเสิร์ฟนะครับนี่ก็ ผมจัดใหม่นะครับหลังบ้านตรงนี้จะเป็น นี่ครับ ตรงนี้ผมทำเป็นที่รับลมนะ บรรยากาศสบายไหมที่รับลมนะครับตรงเนี้ย นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปชม บรรยากาศตรงที่ฝึกกันเลยนะครับลมเย็นมากทุกคน แต่ว่าแดดจ้ามากนะครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับผมโอเคไปชมกันเลยนะครับว่าวิธีการฝึกผมนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม ฝึกข้างเท้าด้านในเสิร์ฟหลังคอร์ตครับ ก็นี่แหละครับ พื้นที่หลังบ้านของผมนะครับ ที่ผมใช้ ทำนั่งเล่นครับผมทำนั่งเล่นนั่งชิวๆรับลมเย็นๆนะครับเนี่ย รับลมเย็นๆตรงนี้ก็เป็นที่ทำใหม่นะครับก็นี่แหละครับ ก็ทำแบบธรรมดาธรรมดา นะครับอันนี้ผมเอาไว้ กระโดดนะเนี่ยผมทำไว้กระโดด ตื่นเช้ามานะมันก็จะฝึกกระโดดข้อเท้านะครับตรงนี้ นะครับใช้ห่วงยางมีไว้ก็ดีนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับมีไว้ก็ดีนะครับผมนี่แหละครับพื้นที่หลังบ้านเล็กๆน้อยๆที่ผมทำไว้นั่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ข้างนอกกันดีกว่านะครับ นี่ก็นี่ครับอู้แดดจ้ามากเลยบอก นี่ครับ อู้ นี่ครับ ท้องฟ้า คือแดดจ้าจริงๆนะครับแดดจ้ามากดูดิ นี่แหละครับผมจะใช้ผมจะเอาตะกร้อแขวนตรงนี้ นะครับเอาตะกร้อแขวนตรงนี้แล้วจากนั้นก็จะทำการฝึกเสิร์ฟนะครับเหวี่ยงเอานะครับ เป็นราวตากผ้านั่นเองนะครับทุกคนนี่ผมมีไม้ด่างนะทุกคนนี่เห็นไหม สวยไหมทุกคนเนี่ยไม้ด่าง ไม้ด่าง ดูครับ ไม้ดัง ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย มีไม้ดังนะครับไม้ดังแจ่มแจ่มแจ่มไม้ดัง อันนี้เป็น บอนสี บอนสีนะครับเนี่ย มันกำลังจะเกิดนะครับมันกำลังจะเกิดนะครับ นะครับ ตอนแรกไม่ได้สังเกตว่ามันมีนะแต่ว่า มันเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าแม่เอาสงสัยเอามาปลูกไว้มั้ง นะครับยังไม่ฮิตช่วงนั้นไม่ฮิตอันนี้ผมก็ เนี่ยครับบอนสี เนี่ยนะ บอนสีนะครับ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ ร้อนมากเลย นี่แหละครับผมใช้ตรงนี้แขวนแล้วก็นะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับพื้นที่เล็กๆก็ จะมาฝึกตรงนี้แหละครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ จะแขวนตะกร้อก่อนนะทุกคน จะได้ไหม สูงกันนะ ผมขออนุญาตแขวนตะกร้อก่อน ทุกคนก็สามารถนะครับ ลองเอาไปทำดูก็ได้นะครับพื้นที่เล็กๆนะครับ ฝึกเสิร์ฟหลังคอร์ตนะครับก็แขวนตะกร้อไว้ฝึกเหวี่ยงขาฝึกฉีกขานะครับผมผมขออนุญาตใส่ เกิบก่อนนะครับผม อะไรแขวนมาเนี่ย วันนี้ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอวอร์มก่อน โอเคทุกคนครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ ข้างเท้าด้านในฝึกเหวี่ยง ฝึกเหวี่ยงข้างเท้าด้านใน เช็ควงขา ตัวเองด้วย เหมือนยืนเสิร์ฟเนาะเหมือนยืนเสิร์ฟ อันนี้จะเป็นลักษณะ ยืนนะครับยืนเฉยๆนะครับก็คือ ฝึกเหวี่ยงขาไปก่อนนะครับต่อไปจะขยับนะครับสมมุติว่าเป็นหลังคอร์ตจริงๆนะครับ ก็ให้จังหวะ ก้าวเดียวนะครับ แล้วก็เหวี่ยงตัวเสิร์ฟ นะครับผม ให้จังหวะแค่ก้าวเดียว ครับนับหนึ่งสองเหวี่ยงเลยนะครับ หนึ่งสองเหวี่ยง สมมติลูกอยู่ที่มือนะครับอยู่ที่มือ โยนครับโยนไปข้างหน้านิดนึง เสียงดังเลยครับ เสียงดังมาก ต่อครับ โยน แขวนตะกร้อแบบนี้นะครับก็สามารถฝึกเสิร์ฟหลังเท้าได้นะครับผม นะครับ ฝึกหลังเท้าได้นะครับ ทั้ง ในคอร์ตแล้วก็หลังคอร์ตนะครับ ก็พลิกแพลงนิดเดียวนะครับผม แสบตามาก ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกแบบนี้นะครับผม ฝึกขาเราจะได้ฉีกไปเรื่อยๆนะครับ ผมขึ้นฟาดไม่ได้นะมันต่ำเกินเห็นไหม มันต่ำเกิน ถ้าเตะใส่เหล็กแล้วเหล็กหักทำไงครับ โดนแม่ด่าเลยนะครับเหล็กหักเนี่ยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวลองเอาไปแขวนแล้วก็ฝึกลองดูนะครับ นะครับว่ามันใช้ได้ผลไหมนะครับอย่างน้อยมันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ออกกำลังกาย ฝึกวงขาของตัวเองนะครับผม โอเคครับใครชอบนะครับก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับให้ช่อง Narong Channel ด้วยนะครับผม ฝึกต่อครับ
The things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for some.